มาครับผมคลิปนี้ครับผมทีม สามร้อย X Manchester United นะครับ แล้วผมก็เอาทางด้านของนานี่ตรงนี้ครับผมเอามาขายและเรียบร้อยด้วยครับ คือตอนนี้ราคานานี่เนี่ยเหมือนราคามันขึ้นนะครับผมได้มาน่าจะประมาณสัก เจ็ดแปด หมื่นนะไม่เกินนี้ครับ แต่ตอนนี้มันขึ้นถึง หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน เอ็ม ครับผมนะมีคนตั้งรับขายเลยทุกคนครับอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นรับตังมาก่อนนะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าเฮ้ยทำไมผมขายนานี่ทุกคนครับ แล้วผมจะไปซื้อใครเดี๋ยวไปดูนะครับมาก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตรับตังก่อนนะผมผมก็มีคูปองสามสิบเยอะอยู่นะทุกคนเอาสามสิบแล้วกันนะครับมาติ๊กมาหนึ่งใบแล้วก็รับมาเลยนะครับแล้วก็ตังตอนนี้ของเราอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน ครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยผมใช้ทางด้านของเดนเนียลเจมส์อยู่ครับซึ่งเดนเนียลเจมส์เนี่ยผมใช้แล้วผมรู้สึกว่าค่อนข้างชอบเว้ยผมอยากได้แบบตัวเล็กๆแบบพลิ้วๆหน่อยอะไรเงี้ยอันที่จริงนานี่มันก็มันก็พลิ้วแหละทุกคนแต่เหมือนแบบความเร็วมันยังไม่ได้สุดทุกคนครับผมก็เลยแบบมองหานักเตะประเภทนี้นะครับและเรื่องครับผมแล้วสำหรับนักเตะที่ผมเลือกครับที่จะไปอยู่ในฟูลแมนยูด้วยครับวิลเฟดซาฮาครับผมไม่แน่ใจว่าต้องอ่านว่าวิลฟิตหรือเวลเฟดนะครับก็นี่เลยครับผมนะทุกคนครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน มีขายในตลาดครับผมนะเดี๋ยวให้ดูทางด้านของ stat ก่อนครับอันนี้คือยังไม่รวม boost แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนครับ speed ต้นเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบวก boost แมนยูเข้าไปทุกคนครับหนึ่งร้อยสี่สิบโอ้โหเรียกได้ว่าวิ่งทองครับความเร็วเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบหกคล่องตัวสูงความเร็วสูงครับจบสกอร์ดีทุกคนครับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเนี่ยอันนี้ถือว่าจบคมนะแต่ข้อเสียคือน่าจะลูกปั่นเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแล้วเปิดบอลก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้ครับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะครับผมนะค่าเปิดบอลก็ได้อยู่ด้วยครับเนี่ยจบสกอร์เดี๋ยวนะอ่ะนี่ครับแต่ยิงโค้งเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับยิงโค้งหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ครับผมก็เลยว่าจะลองสักหน่อยครับผมสำหรับทางด้านของซาฮาเนี่ยจะมายืนแทนทางด้านของเดนิเอลเจมส์ตรงนี้ นะครับแล้วก็ทีมเนี่ยอันที่จริงผมรู้สึกว่าเริ่มแบบโอเคมากขึ้นแล้วทุกคนครับ เอฟ พี เนี่ยยังถือว่าเหลือบานอยู่ครับ เอฟ พี เหลือตั้งสิบเอ็ดใช่ไหมครับสิบเอ็ดเนี่ยอันที่จริงผมยัดตรงนี้ได้นะครับรวมไปถึงตรงนี้นะครับแต่ถามว่ามันยังพอเล่นได้ไหมทุกคนครับมันยังพอเล่นได้นะสำหรับวารานปีนี้ครับแต่ถามว่าอยากขายไหมในใจก็อาจจะมีแบบนิดๆอยู่นะครับแต่ปาร์คนี่ก็อยากจะเปลี่ยนอยู่ครับซึ่งตำแหน่งของปาร์คเนี่ยผมมองไว้สองตัวทุกคนครับตำแหน่งของปาร์คเนี่ยผมมองไว้ครับว่าจะเอาทางด้านของไม่รอยคีนก็บาสเซียนนะครับบาสเซียนเนี่ยเกมรับอาจจะไม่ได้ดีเท่ารอยคีนนะแต่การยิงไกลการจ่ายบอลอะไรเงี้ยผมคิดว่าน่าจะตอบโจทย์อยู่ครับส่วนรอยคีนก็นะครับโอ้ที่จริงราคาก็ถือว่าไม่ได้ต่างนะฮะ stat เนี่ยต่างกันประมาณนี้ครับอันนี้คือ stat อื่นๆนะนะครับบาสเซียนได้เร็วกว่านะครับได้แบบยืนตำแหน่งได้อะไรแบบนะครับนี่ฮะ เปิดบอลก็ดีแต่ไม่รู้ว่าจะเปิดบอลหรือเปล่าไงเนี่ยไอ้พวกส่งไกลพวกยิงโค้งเนี่ยแต่เรื่องของเกมรับเนี่ยนี่เลยครับต้องให้รอยคีนก่อนอื่นเนี่ยคลิปนี้ครับเราต้องเก็บตังค์เพื่อซื้อวิลเฟรดซาฮาก่อนครับถ้าเกิดว่าดูจากราคาเนี่ยเราต้องการอีกราวๆประมาณแสนกว่าๆเลยคือไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าครับต้องการอีกประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น สามพัน เอ็ม นะครับซึ่งบอกก่อนนะคลิปนี้อันที่จริงเนี่ยต้องอัดวันที่ สามสิบ และลงวันที่ หนึ่ง ใช่ไหมครับแต่วันนี้ที่ผมอัดคลิปวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ต้องมาทำไวเพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันครับเดี๋ยวผมจะต้องเดินทางกลับต่างจังหวัดแล้วผมแบบไม่อยากเอางานกลับไปทำด้วยทุกคนครับเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นก็ทำมันตรงนี้แหละตัดเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บเดี๋ยวอัพไว้เลยอันนี้มันสามารถตั้งเวลาอัพได้นะครับเหมือนเดิมครับคลิปเนี่ยจะลงวันที่หนึ่งนะแต่ก็ถือว่าออนน้อยหน่อยด้วยนะครับของวันนี้อาจจะแบบไม่ได้เยอะมากกราบขออภัยครับปกติแบบไม่ได้ออนน้อยขนาดนี้นะเพราะว่าอันนี้แค่สิบวัน นะครับถ้าเจอว่าถ้าเกิดว่านับไม่ผิดอันนี้แค่สิบวันเท่านั้นนะครับเอามาทุกคนครับเปิดกันต่อครับผม ลุยครับ แต่ผมรู้สึกว่าแหมแค่แสนแสนกว่าทุกคนใช่ไหม คิดว่าน่าจะได้อยู่อ่ะแสนแปดรวมเงินรวมอะไรเงี้ย นะครับแล้วก็การ์ดวันนี้มีการ์ดลุ้นบวกแปดด้วยจากกิจกรรมสายฟรีนะ ถ้าเกิดว่าบวกแปดมาก็ถือว่าร่ำรวยอยู่ครับ อ่ะรับมาตรงนี้ครับแล้วก็รับมาแล้วก็ ไอ ดี นี้ปัจจุบันเนี่ยผมเติมยัดเข้าไปอีกห้าร้อยทุกคนครับเพราะด้วยความที่ตอนนี้มันมีทางด้านของโปรโมชั่นคูณสองนะครับที่จริงเนี่ย เอฟ ซี เนี่ยผมเหลือแบบอีกบานเลยนะแต่แม่คูณสองมันมาก็เอาซะหน่อยนะครับปัจจุบันเนี่ย ไอ ดี นี้เติมไปทั้งหมด สองพันเก้าร้อย บาทจาก สองพันสี่ร้อย ตอนนี้ สองพันเก้าร้อย นะครับอ่ะไอพวกนี้ผมน่าจะยังไม่ได้ทำเนาะแล้วก็การ์ดเนี่ยผมน่าจะแลกมาเป็นใบนี้ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นใบนี้กัน นะครับคลิปนี้ครับส่วนเงินก็เอาเลยก็ได้นะทุกคนเฮ้ย เดี๋ยวเก็บไว้ เอส วี พี ดีกว่าสำหรับใครที่แบบชื่นชอบทีม Manchester United ครับผมยังไงผมฝากกดไลค์หน่อยนะหรือเป็นคนที่แบบเชียร์ทีมอื่นนะแต่ชื่นชอบการทำซีรีส์แบบนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจหน่อยนะครับจะได้แบบทำต่อยาวๆทุกคนฮะตอนนี้ซีรีส์แบบเยอะมากนะครับแมนยูเชลซีอ่ามีมิลานล่าสุดสายฟรีใช่ไหมครับมีอ่าอะไรอีกอะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ลิเวอร์พูล โอ้โห ครับผม เยอะมากนะครับ เนี่ยก็แหมต้อง on เยอะต้องไต่ rank เยอะทุกคนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจหน่อยแล้วกันทุกคนครับมาทุกคนครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก บี พี กันก่อนเลยครับผม บี พี เนี่ยต้องมาลุ้นครับว่าเบ็ดเสร็จเราจะทบตังค์ไปเท่าไหร่หลักๆวันนี้ครับสามหนึ่งห้านั่นคือตังค์ที่เราต้องเก็บนะครับถึงไม่ถึงไม่รู้ มาดูกันทุกคนครับไปครับ เฮ้ยผมอัดคลิปยังวะโอ้โหถ้าไม่อัดนี่แย่เลยนะ นะครับ อ่ะตอนนี้ตังค์ขึ้นไปแสนหกคุณผู้ชมครับแสนเจ็ดละเรียบร้อย ยังไม่หมดครับเดี๋ยวขอลุ้นก่อนนะครับ ก่อนจะไปการันตีครับมา ตอนนี้โอ้โห แสดงว่าลุ้นนี่คือแบบดวงดีอยู่นะ ขึ้นไปตั้ง ห้าพัน ครับ ไหนวะ อ่ะนี่ครับ สามพัน มาเฉยครับมาสุดท้ายแล้วทุกคนครับอีกเซตหนึ่งเนาะสามสิบเจ็ดชิ้นครับไปแต่มันมีแบบไอ้พวกหลักหมื่นอยู่นะฮะ สองไหม สองแสน เฮ้ยได้อยู่ครับสองแสนหกหมื่น สองแสนหกหมื่นห้าพันผมว่าได้คุณผู้ชมผมว่าได้เว้ย ห้าหมื่น เอ็ม เนี่ยเพราะว่าเรามีการ์ดไอ้พวกการันตีบวกห้าการ์ดคลับด้วยแล้วก็มีการ์ดลุ้นบวกแปดใบเนี่ยถ้าออกเบิ่มเบิ่มตัวหนึ่งเนี่ยทุกอย่างจบ จริงๆ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราดวงซวยจริงๆเนี่ยก็จะได้เจมครับเอาไปขาย <laughs> แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรนะครับ ยังไงวันนี้ก็ได้แน่นอนนะฮะสำหรับวิลเฟรดซาฮานะครับ มานะครับ ชอบใจฝากกดไลค์เป็นกำลังใจหน่อยทุกคนครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ใบครับสำหรับเซตแรกครับ แล้วก็คลิปนี้อย่างที่บอกนะ จะไม่มีไอ้พวก Battle Pass คลิปนี้จะเปิดการ์ดขายนะครับ แล้วก็เสริมทัพนะครับ คลิปนี้มีประมาณนี้ครับ on แค่สิบวันทุกคนครับ on น้อยมากนะ ถ้าเทียบกับแบบซีรีส์ปกติที่มันต้อง on สิบห้าวันนะอันนี้ถือว่า on น้อยมากนะครับ แล้วมันไฟไงครับ อิตาลีไงคุณผู้ชมครับ ซี เอฟ หรอ เดลหรอ เดลปิโล หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย เอ็ม ครับ โอเค มีเคเลนาวาสครับผมนะ กราเบียล มาติเนลลี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไล่เช็คตั้งแต่ฝั่งนี้ก่อนครับ โอเค หลักพันนะครับ โจลิงตันครับ เอเซ่ครับ บูสเกตซาก้า บาเรซี่ กราเบียลเนี่ย สามพันแปดร้อย ครับผม เคเลนาวาส แปดพันเก้าร้อย ครับ แล้วก็เดลเปโล หนึ่งหมื่นสี่พัน ที่จริงสำหรับผมก็ไม่ได้แย่อะไรนะ ทุกคนครับ หมื่นสี่พัน ใช่ไหม เราต้องการอีกแค่ ห้าหมื่น คุณผู้ชม ถ้าเดลเปโลขายออกเนี่ย ช่วยเราได้เยอะ แล้วตัวหลักพันเราเยอะ หลักพันนะครับ สิบตัวก็คือหมื่นหนึ่งนะครับ แล้วผมบอกเลยว่าเซตนี้แหละครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดการ์ดลุ้นบวกแปดไปด้วยเลยแล้วกันครับ มาดูกันครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบไอ้พวก อี บี เอส บี ที บี เอฟ เอ แอล แอล Chelsea อะไรเงี้ยนะครับ น่าจะรวยอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ ยู ที หรือว่าปีแบบไอ้พวกปีใหม่ๆหน่อยอ่ะ อันนี้น่าจะเกลือ แต่ผมมั่นใจครับ ไฟแน่ๆครับ แต่จะไฟใบไหนคุณผู้ชม มาดูครับ มา นะครับ ตัวนี้เสียตังค์นะฮะ ซีรีส์นี้ แต่แบบเติมน้อยมากนะครับ เติมเดือนละสามร้อยนะครับ แต่ที่จริงเรายัดไปเพราะมันมีคูณสองไง เออ เฮ้ย เชลซี อาร์เจนตินา เฮอร์นานเคสโปครับ ขอบวกแปดแพงครับตัวนี้ บวกเจ็ด ถ้าแปดร้อยสิบเก้าครับ สี่หมื่นครับผมนะ เฮอร์นานเคสโปครับ ถ้าแปดร้อยสิบเก้าครับคุณผู้ชม โอ้โห เกือบร่ำรวยนะฮะ เกือบร่ำรวยครับใบนี้ อ่ะ ทาริกมิเชลครับ ชัวมานี่ เฮเรราครับผมนะ ปาวาวอลเกอร์ เจ็ดพัน ครับ เมเรต เจ็ดพัน ครับ เบนไวท์ เจ็ดพัน ครับ คลิปนี้หลักหมื่นแค่ตัวเดียวครับ คุณผู้ชม เสียดายเนาะ มันออกปี ยี่สิบสาม ยู ยี่สิบสาม ยู ไม่ค่อยแพงครับ แล้วก็แบบนักเตะมันเยอะ โอ้โห ดูคุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่าแปดนี่สามแสนครับ แล้วผมบอกเลยว่าขายออกนะ คุณผู้ชมดูจากกราฟดิ โอ้แต่ไม่มาครับ ได้ร้อยสิบห้าครับ แต่ร้อยสิบห้าเนี่ยผมก็ว่าขายออกคุณผู้ชมนะครับ คุณผู้ชมดูจากกราฟได้เลยครับ มีการซื้อขายอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นครับ อ่ะ เดี๋ยวสรุปไหม ไม่ ไม่ต้องสรุปหรอก แค่ขายแบบเคสโปออกทุกอย่างจบครับ ปล่อยเลยครับ สี่หมื่นห้าพัน ครับ ชิวๆนะครับ ตัวเดลเปโลนะครับ ตัวนี้ก็ดูจากกราฟขายออกครับ โยนเลยครับ หมื่นหกพัน นะครับ เคเลนาวาสเหรอ สูงฮะ สูงฮะ คุณผู้ชม เมเรตนะครับ ผมอ่านถูกหรือเปล่านะ น่าจะถูกนะ เมเรตสูงครับ คุณผู้ชมครับ ร้อยสิบสาม แบบไม่ถึงหมื่นนะ ไอ้ตัวนี้อ่ะโยนได้ครับ ชิวๆนะครับ ถือว่าแบบไม่ได้ตั้งต่ำนะ ผมโยนได้คุณผู้ชมครับ ปาวาไม่ได้ตั้งต่ำอ่ะผมโยนให้ได้ครับ แต่ที่จริงสูงก็ออกครับ ร้อยสิบสอง อ่ะแต่ไม่เป็นไรครับ เออ ถือว่าแบบแบ่งปันกันไปครับ เพราะว่าวันนี้ดวงดีละนะครับไคลวอลเกอร์ผมให้สูงนะ เพราะแบบตัวเดียวตลาดครับ แล้วก็เบนไวท์ เบนไวท์ต้องต่ำว่ะ อ่ะที่เหลือเดี๋ยวผมโยนเลยแล้วกันครับคุณผู้ชมครับ มานะครับ อีกหนึ่งเซตใหญ่ๆตรงนี้ครับ ตรงนี้อีกประมาณน่าจะหมื่นไป โอ้โห สามหมื่นคุณผู้ชม ด้วยของอ๋อมันมีสามพันไง หลักพันเยอะครับคุณผู้ชม มาครับ แหม่อันที่จริงถ้าเกิดว่าไม่ได้เฮสโปเนี่ย ผมก็คิดว่าน่าจะได้เสริมนะ แต่ก็ถือว่าโอเคครับ ที่เหลือเดี๋ยวค่อยมาไล่ขายแล้วกันเนาะคุณผู้ชมครับ
A few moments later.
ได้เวลาที่เราจะมารับตังค์กันแล้วทุกคนครับ มาผมขายนักเตะไปก็น่าจะออกแทบหมดแล้ว ตัวหลักๆก็มีออกเยอะเหมือนกันทุกคนครับ แล้วก็เคสโปเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมตั้งสูงนะฮะ สี่หมื่นห้าพัน แต่มันมีคนตั้ง สี่หมื่น ผมก็เลยรู้สึกว่าเออก็ให้ก็ได้นะครับ ไหนๆคลิปนี้เราก็ดวงดีแล้วทุกคนครับ จะให้แบบรอ สี่หมื่นห้าพัน แบบเดี๋ยวเขาเปลี่ยนใจนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาตังค์เนี่ยไปซื้อทางด้านของซาฮาด้วยทุกคนครับ สี่หมื่น เนี่ยเอาสักประมาณ ยี่สิบ ก็พอไปนะครับ ยี่สิบ ก็พอทุกคนครับ อ่ะ เราจะได้ตังค์เซตนี้มาครับผมทั้งหมด หกหมื่นสี่พัน เอ็ม ครับ แล้วก็เดลนะ เดลสักแหมสักหน่อยแล้วกันอ่ะนะครับ อ่ะ หกหมื่นห้าพัน ทุกคนครับ เดี๋ยวขออนุญาตรับมาเลยทุกคนครับ หกหมื่นห้าพัน เบสเซตตอนนี้ สามแสนสามหมื่นหกพัน เอ็ม ครับ ที่เหลือเนี่ยก็จะมีไอ้พวกเบนไว้นะฮะ เบนไว้น่าจะคิวแรกอยู่นะ อ่ะ ตั้งต่ำไว้อยู่ครับ ที่เหลืออาจจะต้องรอนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าจะให้คำนวณจริงๆ ผมว่า สองหมื่น เนี่ยอาจจะมีนะครับ เพราะนักเตะของเราเนี่ยยังเหลืออีกเนี่ยฮะ ร้อยกว่าตัวเลยครับ สองหมื่น ผมว่าคลิปหน้าน่าจะมีนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูครับ สำหรับนักเตะที่เรา mark ไว้ครับผม มาเดี๋ยวซื้อเลยฮะ โดนยังยังไม่โดนปาดครับผม เราขออนุญาตปาดเลยครับ ไม่สูงด้วยคุณผู้ชมครับ มา เย้นะครับ ปีกใหม่ ไม่รู้ว่า work หรือเปล่าทุกคนครับ เพราะปกติเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวที่ผมแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ เหมือนกันกับแดเนียลเจมส์ แดเนียลเจมส์เนี่ยผมก็เมื่อก่อนไม่ได้ชอบเลยทุกคนครับ รู้สึกว่าตัวอะไรแบบวิ่งเร็วแล้วก็แค่เปิดได้อย่างเดียว มันจะเล่นยังไงได้ครับ แต่เผอิญนะครับ patch เนี้ยลูก cut back ลูกแบบเลี้ยงเร็วๆเลี้ยงแบบใหม่เนี่ยมันโกงนะพอได้เล่นจริงๆรู้สึกว่าเอ้ยก็ชอบนะ เพราะฉะนั้นครับคลิปนี้เปิดใจให้เขาหน่อยฮะวิลเฟรดซาฮาครับ รับมาอ่ะนะครับเดี๋ยวชอบไม่ชอบยังไงนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ฟังลงทีมก่อนเลยครับสำหรับวิลเฟรดซาฮาครับผมนะ stat รวม boost คุณผู้ชม เดี๋ยวพาให้ดูก่อนเผื่อใครแบบเฮ้ยชั่งใจอยู่นะครับอ่ะ stat เจ้าตัวจะประมาณนี้นะครับ speed ต้นอย่างที่บอกครับ หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบหก อันนี้คือว่าจี๊ดจ๊าดกว่าเดนนิเจมอีกนะเนี่ยคุณผู้ชมครับคล่องตัวก็ถือว่าค่อนข้างเยอะครับหนึ่งร้อยสามสิบหกครับเลี้ยงบอลดูดิค่าเลี้ยงบอลคือเยอะมากครับผมนะเปิดบอลดีด้วยครับจบสกอร์ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ครับแต่ข้อเสียที่บอกครับลูกปั่นเนี่ยน่าจะมีปัญหา นะครับเนี่ยฮะยิงโค้งแค่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เพราะฉะนั้นเนี่ยตัดปั่นอาจจะไม่ได้ครับอาจจะต้องใช้วิธีการแบบเลี้ยงจี้ไม่ก็ cut back กลับมาเนี่ยเราจะใช้ความเร็วเนี่ยให้เกิดประโยชน์นะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือ stat ครับผมนะรวม boost ทีมนะทุกคนครับรวมลงทีมเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับนี่เลยครับ เนี่ย stat มันสวยทุกคนครับผมไม่อยากทำ full team ที่แบบ stat เนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบขึ้นไป นะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวได้ซาฮาตรงนี้ก็ถือว่าครบแล้วเนาะเนี่ยไอเกมรุกเราก็จะถือว่าครบแล้วนะครับส่วนเกมรับเนี่ยโอเคนะครับตรงนี้เปลี่ยนปุ๊บก็น่าจะโอเคแล้วแล้วก็จะเหลือเซนเตอร์ใช่ไหมครับตรงนี้ แล้วก็แบ็คขวาแบ็คขวาเนี่ยผมมองไว้เป็นอาจารย์ยังนะนะครับแล้วก็ประตูเนี่ยก็ช่างมันหลักๆเนี่ยจะเหลือแค่สามตำแหน่งนี้แหละคุณผู้ชมครับเนี่ยสามตำแหน่งนี้นะแล้วก็เหลือแค่การอัพนักเตะแล้วแล้วก็จะมีเรื่องนักเตะที่ผมอยากจะเสริมครับอย่างที่ผมบอกเนี่ยผมจะเสริมกลางใช่ไหมครับคลิปหน้าถ้าเกิดว่าเราเปิด pass ก็อาจจะได้สุ่มได้ลุ้นหน่อยด้วยความที่เราเติมแค่สามร้อยน่าจะได้ประมาณสัก สองแสน สองแสน ผมว่ามีอยู่นะครับรวมขายนักเตะรวมอะไรนะฮะที่เหลือเนี่ยต้องมาดูว่าดวงเนี่ยดีแค่ไหนครับแล้วก็กองหน้าที่ผมมองไว้ด้วยครับเฮนริกลาสันตอนนี้ราคาแม่งรูดมาราคานักเตะทุกตัวเลยทุกคนที่ผมอัดคลิปเนี่ยลงทุกตัวเว้ยนะครับแรดฟอร์ดจากสองล้านทุกคนครับตอนนี้เหลือล้านหกล้านเจ็ด นะครับคือแบบโอ้โหมันลดลงเยอะมากไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน นะครับตัวหลักๆที่ผมเคยมองไว้โอ้โหมันน่าจับน่าจองหมดเลยอะวารานช่วงนึงก็แบบรูดไปเหลือประมาณล้านห้าล้านหกอะ จากตัวสองล้านตอนนี้คือเด้งกลับมาแล้วนะครับเพราะเดี๋ยวเจ้าตัวเป็น limited นะทุกคนครับตัวนี้ก็ต้องดูครับว่าในอนาคตเนี่ยเราจะหาได้ไหมนะครับราสันครับตัวนี้ครับเล่นเราชอบมากครับปัจจุบันเนี่ยใช้ อี บี เอส ครับ ถ้าแบบได้สักหกแสนเนี่ยผมว่าโคตรดี ตัวนี้แม่งเก่งจริงนะสำหรับราสันครับแต่อีกใจนึงก็อยากจะเก็บตังค์แล้วก็ซัดโรนัลโดทีเดียวเนี่ยตัวเนี้ย นะครับก็น่าจะตอบโจทย์เหมือนกันนะครับหรือแม้แต่ฟอร์ลันคุณผู้ชมปีนี้ แหมโอ้โหตัวนี้อยากได้มากนะผมอยากมาเล่นแบบสายแบบกองหน้าช้าบ้างจะได้แบบค่อยๆบิวค่อยๆแบบเออแต่มันจบสกอร์คมไง นะครับเซตยิงนอกกรอบอะไรเงี้ยน่าจะมันนะครับนั่นแหละฮะสำหรับคลิปนี้ครับผมนะคลิปนี้ไม่แน่ใจว่ามีไฮไลท์หรือเปล่าครับถ้ามีก็คุณผู้ชมน่าจะได้เห็นอยู่นะตอนนี้เลยครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรทุกคนครับอย่างที่ผมบอกผมต้องรีบอัดรีบตัดแล้วก็เดี๋ยวตั้งอัพไว้นะผมไม่อยากเอางานไปกลับไปทำที่บ้านนะทุกคนเพราะฉะนั้นก็เห็นใจหน่อยแล้วกันทุกคนครับคลิปหน้า Battle Pass เราจะมาร่ำรวยกันครับผมนะคลิปนี้ประมาณนี้แหละทุกคนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคุณผู้ชมหวังว่าจะชอบกันนะสำหรับซีรีส์ทำทีมนะครับไปบ๊ายบายทุกคนครับสวัสดีครับ